สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ทางช่องของเรา ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ มาสัญจรมาที่ วัดญาณเวศกวัน นะครับ ซึ่งก็ อยู่ใกล้กับบริเวณ พุทธมณฑล นะครับ ที่วัดญาณเวศกวันนี้ก็เป็นที่จำพรรษาของเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ หลวงพ่อประยุทธ์ ประยุทธ์โตนะครับ ซึ่ง พระเดชพระคุณเจ้าประคุณสมเด็จท่าน ได้เป็นพระสงฆ์ที่มีความรู้ความสามารถ เป็นปริญญาธรรมถึงเก้าประโยค นะครับ แล้วก็ การศึกษาทั่วไป มากมายนะครับ นั้น เวลา งานวิชาการทั้งหลายทั้งปวง โดยเฉพาะงานวิชาการเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ก็จะมี ผลงานวิชาการของเจ้าประคุณสมเด็จ พระพุทธโฆษาจารย์เข้าไปร่วมด้วยเสมอนะครับท่านผู้ชมครับ นั้นท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้เราก็พาท่านผู้ชมสัญจรมาที่ วัดญาณเวศกวัน นะครับ ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลไม่ไกลจาก บริเวณพุทธมณฑลนะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่ง บริเวณดังกล่าวนี้นะครับมีความสมบูรณ์มาก มีสถานที่ปฏิบัติธรรมเหมาะสำหรับการนั่งปฏิบัติธรรม นะครับ มีน้ำ นะครับ แล้วก็มีเครื่องปั่นน้ำ เป็นสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับการปฏิบัติธรรม นะครับสำหรับท่านที่มีความ ต้องการที่จะปฏิบัติธรรมต้องการที่จะศึกษาธรรมะ นะครับ ก็ เหมาะที่สุดครับท่านผู้ชมครับทางช่องของเราก็ขอเชิญนะครับ อาคารที่อยู่ข้างหน้านั้นนะครับ ถือว่าเป็น อาคารที่มีความสำคัญ ไม่แพ้อาคารอื่นนะครับ เพราะถือว่าเป็นหัวใจของการศึกษา เป็นการรวบรวม คัมภีร์ทางพระพุทธศาสนา เช่นพระไตรปิฎก แล้วก็เป็นที่รวบรวมบรรดา บทประพันธ์ ธรรมประพันธ์ วิชาการประพันธ์ของเจ้าประคุณสมเด็จ พระพุทธโฆษาจารย์ ประยุทธ์ประยุทธ์โต นะครับ ซึ่งเก็บไว้ตรงนี้นะครับ มีไว้สำหรับ แจกเป็นธรรมทาน แล้วก็ บางส่วนก็จำหน่ายสำหรับท่านที่ต้องการอยากจะ ได้ไป ศึกษาเล่าเรียน นะครับก็ติดต่อ สอบถามเจ้าหน้าที่ได้ณอาคารหลังที่ปรากฏอยู่ข้างหน้านี่นะครับท่านผู้ชมครับ ครับแล้วก็วันนี้ที่เราสัญจรมาเป็นวันเสาร์ครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มีพุทธศาสนิกชน แวะเวียนมาร่วมทำบุญทำกุศลที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ยินเสียงการถวาย สังฆทานครับท่านผู้ชมครับ อ่าแล้วก็มีการอุทิศ บุญกุศล ให้กับผู้ที่ยังมีชีวิตและก็ผู้ที่ เสียชีวิตไปแล้วนะครับก็อุทิศบุญอุทิศกุศลไปให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ โลเคชั่นสถานที่นะครับมาเป็นที่น่าประทับใจ นะครับวัดญาณเวศกวันเป็นวัดที่ไม่ใหญ่โตมากมายนะครับแต่ว่า ทางวัดได้จัดออกแบบนะครับให้มีสีเขียว มีแหล่งปฏิบัติธรรม ที่สวยงามครับท่านผู้ชมครับ ส่วนทาง ด้าน หน้านะครับที่มองไปเห็นต้นไม้สูงเขียวชอุ่ม อยู่ไกลๆโน้นนะครับก็คือเป็นสวนสำหรับจัดไว้เป็นที่ปฏิบัติธรรม นะครับเดินเข้าไปข้างใน จะรู้สึกว่าอากาศเย็นสบายนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็เหมาะที่จะปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิภาวนา สอดคล้องกันครับท่านผู้ชมครับ ในวัดมีทั้งสถานที่ที่เป็นเขตพุทธาวาสหรือพุทธสถาน และก็สังฆาวาสและก็เป็นที่ปฏิบัติธรรม เหมาะสำหรับที่จะให้คณะญาติโยมหรือผู้มีจิตศรัทธา มาศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยมาศึกษาวิชาการทางพระพุทธศาสนาแล้ว ก็นำไปสู่การปฏิบัติ <coughs> นะครับการปฏิบัติก็คือไปยังบริเวณ ใต้ต้นไม้ที่เหมาะสมนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็นสถานที่ที่ดีแล้วก็สวยงามนะครับหลายท่านอาจจะยังไม่เคยมา ก็ที่นี่จัดได้ว่าเป็น Unseen Thailand อย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ ทางช่องของเราก็ขอเรียนเชิญนะครับ ขณะนี้ที่ผมยืนอยู่ เนี่ยครับเป็น อุโบสถนะครับเป็นโบสถ์ของวัดญาณเวศกวันนะครับท่านผู้ชมครับซึ่งก็มีความสวยงาม นะมีการออกแบบที่ นะครับ ให้เห็นว่าเป็นศิลปกรรมทางพระพุทธศาสนา นะครับแล้วก็ออกแบบที่เรียบง่ายและก็มีคุณค่า นะครับ ไม่โบราณไม่เป็นรูปทรงโบราณจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ทันสมัยจนเกินไป นะครับนี่ก็คือการออกแบบที่ ง่ายและก็ใช้ประโยชน์คุ้มครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ขอเชิญท่านผู้ชมนะครับน้อมใจมา ภายใน โบสถ์วัดญาณเวศกวันนะครับซึ่งก็มีความสวยงาม การออกแบบของท่านสร้างง่ายๆนะครับมีพระพุทธรูปซึ่งเป็นพระประธาน นะครับก็เป็นที่ทราบกันว่า พุทธสถานทุกแห่งนะครับต้องมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประดิษฐานอยู่ แม้จะเป็นเพียง รูปเปรียบของพระพุทธองค์ก็ดีนะครับแต่อย่างไรก็ตาม คติธรรมเรื่ององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่กับพวกเรานั้น ก็ยัง ถูกต้องอยู่นะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัส บอกภิกษุทั้งหลาย ก่อนที่จะเสด็จดับขันธปรินิพพานไปว่า เราไม่ได้มอบความเป็นพุทธะ หรือความเป็นพระพุทธเจ้าให้ใครผู้ใดผู้หนึ่ง แต่ เรา นะครับ มอบความเป็นพุทธะคือพระธรรมวินัยนั่นแหละเป็นตัวแทนของพระพุทธองค์ นะนี่ก็เห็นชัดเจนนะครับท่านผู้ชมครับว่า พระธรรมวินัยหรือวิชาการความรู้ นะครับที่กินความในสามประการก็คือ สัพพปาปัสสะอาการนังกุศลสูปสัมปทาสจิตตปริโยทปนังเอตังพุทธานุสาสนัง การไม่ทำความชั่วทั้งปวงการทำความดีทั้งหมดการทำจิตใจให้ผ่องใส นี่ก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือ สิ่งบูชาสูงสุดของมนุษย์ทั้งหลาย นะครับดังนั้นจึงเป็นที่ทราบกันว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้อยู่ไกลจากพวกเราเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ต้องกราบขอบพระคุณ เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นะครับที่ท่านได้ เป็นต้นศรัทธานะครับด้วยความเป็นพุทธศาสนิกชนของ เจ้าพระคุณสมเด็จนะครับแล้วก็ได้ เชิญชวน บรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลายมาเรียนรู้ธรรมะด้วยกันแล้วก็มาสร้าง วัดญาณเวศกวันให้เป็นสมบัติของชาวพุทธทั้งมวลอีกที่แห่งหนึ่ง นะครับด้วยความสวยงามดังกล่าวนะครับท่านผู้ชมครับผมยังมีพื้นที่รอบๆอีกนะครับลองไปดูเพื่อความ เจริญในธรรมมากยิ่งขึ้นครับท่านผู้ชมครับ ในทางพระพุทธศาสนาถือว่าป่าไม้กับการปฏิบัติธรรมเนี่ย จะอยู่ใกล้ชิดติดกันมากนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าจิตจะสงบนะครับ ความรู้ วิชาการต่างๆก็แฝงอยู่ในสิ่งธรรมชาติเหล่านี้ ถ้ามนุษย์ทั้งหลายรู้จักสาะแสวงหาความจริง รู้จักข่มใจ รู้จักปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ก็สามารถที่จะทำให้จิตใจของเรานั้น เข้าถึงความจริงได้ และเกิดความรู้ นะครับ ความรู้ที่ว่านี้ก็คือความรู้ที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหาต่างๆได้ นะครับ ความรู้ที่เป็น พุทธะที่แท้จริงนั้นก็คือความรู้ที่สามารถนำไปแก้ ปัญหา อย่างเช่นหลักธรรมอริยสัจสี่ ก็ถือว่าเป็นหัวใจหลักของการทำวิจัยที่มนุษย์ทั้งหลายได้ เพิ่งจะค้นพบได้นะครับ แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค้นพบเมื่อ สองพันหกร้อย กว่าปีที่ผ่านมา ว่า ทุกอย่างนั้นนะครับสามารถแก้ได้ด้วยสติปัญญาของมนุษย์เอง และมนุษย์ก็ได้มีการ ค้นคว้างานอย่างแท้จริงนะครับ นั่นก็คือรีเสิร์ชหรือว่าการวิจัยนั่นเองครับท่านผู้ชมครับ นะ นั่นก็ถ้าท่านผู้ใดต้องการที่จะทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็ศึกษาได้นะครับ จากตำรับตำราหรือท่านผู้รู้ต่างๆ หรือจะสอบถามมาทางช่องของเรานะครับ กระผมก็ยินดีที่จะให้คำ แนะนำตามความรู้ความสามารถที่พอมีนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ อยู่ บริเวณดังกล่าวนี้ก็มีพุทธศาสนิกชนแวะเวียนเข้ามาปฏิบัติธรรม แวะเวียนเข้ามาเรียนปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ซึ่งก็อยู่ภายใต้ โบสถ์วัด ญาณเวศกวันแห่งนี้นะครับ ก็มีผู้มาปฏิบัติธรรมเป็นจำนวนมากทีเดียว นะครับ ก็ขอโมทนาด้วยนะครับ ขอชื่นชม ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชมในวันนี้นะครับ ถ้า ท่านชมแล้วชอบก็กดไลค์นะครับ ใช่ก็กดแชร์ นะครับ กดติดตามด้วยจะได้ชมคลิปวิดีโอดีๆอย่างนี้ นะครับ ขอบุญกุศล ที่ทางคณะถ่ายทำของเราได้บำเพ็ญมานะครับ แล้วก็ขอบารมีของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ประยุทธ์ประยุทธ์โตนะครับ จงปกปักรักษาขอให้ทุกท่านที่ชมรายการของเรามีความสุข และก็ประสบความสำเร็จ ในหนทางชีวิตและสิ่งต่างๆที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนาทุกประการ ขอบคุณมากนะครับ พบกันในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ